เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนู by ยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุก 2 เดือนกับ Food News
รับรองไม่ยากเย็นอร่อยไม่ใช่เล่น YingsakfoodVariety
เมนูแรกนะคุณผู้ชมที่ใช้ซีฟู้ดรวมมิตรทะเลไทยมาฝากคุณผู้ชมนะรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆนะอร่อยอร่อย นั่นก็คือผัดกระเพรารวมมิตรทะเลนะครับ For the first menu that I use all mixed seafood from Thailand is stir fry spicy seafood with holy basil.
คุณจะอยู่ส่วนใดของโลกจะอยู่เมืองร้อนหรือขั้วโลก อย่าลืมมาทักทายกัน หากว่าคุณคิดถึงบ้าน แค่คุณปรับสัญญาณ television ให้ชัดเจน เห็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ชัดไหมกับเมนูไทยไทยอร่อยไปให้โลกเห็น เมนูวันนี้รับรองไม่ยากเย็นอร่อยไม่ใช่เล่น YingsakfoodVariety
เริ่มต้นเราก็ต้องใส่น้ำมันลงกระทะก่อนนะ เรื่องผัดๆก็ใช้น้ำมันถั่วเหลืองนะครับ For stir fry I use soybean oil มรกต brand Garlic chop กระเทียมสับ Bird eye chili chop until very fine พริกขี้หนูสับละเอียดนะคุณผู้ชม เอาล่ะ พอแค่มีกลิ่นนะคุณผู้ชมอย่าผัดนานมาก And all this is a seafood prawn because you see inside here a lot of water. Prawn, fresh prawn, squid or cuttlefish and mussel. แล้วก็ผัดไฟอย่าแรงมาก A medium fire. Seasoning sauce Healthy Boy brand. Just a little. And this one add more oyster sauce Healthy Boy brand. A pinch of sugar. น้ำตาลทรายนิดหนึ่งนะคุณผู้ชม จะทำให้ซีฟู้ดตำรับนี้อร่อยขึ้น And ground pepper พริกไทยป่น Okay, we fry until all of them cook. ผัดจนกระทั่งส่วนผสมทั้งหมดตรงนี้สุกนะคุณผู้ชม แครอท cut until very fine like this แครอทผัดนะแครอทนะคุณผู้ชม หั่นเป็นเส้นๆ ใส่ไปหน่อยนึงทำให้ผัดซีฟู้ดของเราน่ารับประทานยิ่งขึ้น Holy basil ใบกระเพรา and turn off the fire ใส่ใบกระเพราเสร็จนะ ก็ผัดไปเลยแล้วก็ปิดไฟได้แล้ว เห็นไหมเนี่ย ตรงเนี้ยกลิ่นออกเชียวแหละ ผัดนานๆไปมันก็ไม่หอมนะคุณผู้ชม เตรียมข้าวสวยไว้นะ You have to prepare rice. And this one also holy basil deep fry until crispy for decorate. Unbelievable. Just now all the seafood still fresh on the plate, but now you see turn to a fantastic menu already. ไม่น่าเชื่อนะ เมื่อกี้ยังสดๆ ตอนนี้ดูสิ ตายตาย น้ำลายสอ
คุณจะอยู่ส่วนใดของโลกจะอยู่เมืองร้อนหรือขั้วโลก อย่าลืมมาทักทายกัน หากว่าคุณคิดถึงบ้าน แค่คุณปรับสัญญาณ television ให้ชัดเจน เห็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ชัดไหมกับเมนูไทยไทยอร่อยไปให้โลกเห็น เมนูวันนี้รับรองไม่ยากเย็นอร่อยไม่ใช่เล่น YingsakfoodVariety
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com